สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์ก็ดีใจเด้อครับผมเพราะว่า ปู่สามแปดครับโทรมาหาเก่ามาเชียร์กันน้ำเชียร์ครับผมพอดีมาธุระ ทางหนองหานครับพี่น้องเนาะครับ ปู่ก็โทรมาเรื่อยอยู่ครับพี่น้องครับผมปู่ก็โทรมาเล่นน้ำเรื่อยอยู่ครับเอาปู่ก็อยากให้ได้โชว์ได้ลาภครับผมงวดวันที่ สิบหกเมษายนเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปู่สามแปดครับ งวดนี้ปู่จะอ่าให้เป็นตัวใดจะไปรับชมรับฟังในคลิปกันได้เด้อครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขปู่สามแปดครับเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับที่เมตตาแนวทางครับผมอยากให้ลูกให้หลานกับพี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภครับผมครับ เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่สามแปดกันเลยครับ
อยู่
ปู่ครับ ครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่สามแปดครับผม
เออได้ยินแล้ว
<laughs> ปู่
ปู่กราบนมัสการค่ะ
ครับ
เออเจริญพร
โอ้ปู่ครับ
ค่ะ โทรหาน้ำเชียแต่เช้าเลยปู่ค่ะ
ครับ คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานตัวนี้ครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
ที่บอก มันมันถือมันถือดีนะก็จะบอก
โอ
โอ้ครับปู่
้ มันถูกดีเลยโทรมาบอก
ครับ
อัน
อันเป็น
ก็หันก็ว่าหันศูนย์เจ็ดมาห้าก้อนกับเจ็ดสาม
ป้าตัวปู่
โอ้
ครับ
มันถือแค่
ค่ะ
เรียกรับรับสิบมันก็ผิดแค่นี้รับสิบตั้งหากมันหลายสูตร
อืม ค่ะ
ครับผม
งวดนี้ เออ กูเห็นมามันถือไม่ก็เป็นลักสิบบนเนี่ย
โอ้ หลักสิบบน
ครับหลักสิบบน
นั่นแหละ เจ็ดอันนี้งวดนี้ก็หันศูนย์
งวดว่างหันศูนย์
ปันเจ็ด
ค่ะ
ห้าก้อนกับเจ็ดออกเจ็ดสาม ห้าก้อนกับห้ามันออกห้าสอง ปากไปกันหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ด
โอ
ปากไป้
อืม
ออกหนึ่งหนึ่ง ปากไปหนึ่งมันออกหนึ่งเก้า
โอ้ ไล่ย้อนหลัง
ครับ
ปากไปมันก็เก้าหก เก้าตัวเดียวปากไปเก้าอีกมันออกเก้าสี่
โอ้
สุดยอด
ปู่สุดยอด
มันถืออีกเลย
ครับ
มันหลายสูตร มันหลายสูตรมันถืองวดนี้ปูให้เจ็ดตัวเดียวเลย มันหลายหลายสูตรชนเจ็ดตัวเดียวเลย
โอ้
ชนเจ็ดตัวเดียวครับผมหลักสิบบน
ป๊าด
สิบผมแดงเดียวเลย
ครับ
ล่างกับมีหลักสิบกับมีเจ็ดคือมีหกคือเก่าอยู่
ล่างบ่ปู
ล่างกับ ล่างกับมีหกมีเจ็ดคือเก่า
หกกับเจ็ด
หกแปด มันหกกับเจ็ดมันชนกันหลายทั้งบนทั้งล่างเลยงวดก็ได้
ครับปู
อืม
อาบาบนนี่บอกบอกคิดแล้วบน
บนนี่หลักสิบไม่ผิด
บนบ่ผิด
หลาย
แล้วเจ็ด นุ
มันหลายสูตรแล้วมันมันเข้าเจ็ดตัวเดียวเลย
หลักหน่วยเดี๋ยวปูบาทนี้ครับผม
หลักหน่วยนี่ผู้มักมักแปดมักแปดกับห้ากับเก้านี่แหละมัก มักแปดแล้วพอ
แปด แปดกับห้ากับเก้า
เจ็ดแปด แม่นล่ะ มักมักเจ็ดแม่น
ครับสัญญาณ อันอยู่ป่าเนาะปูอยู่ครับผมปูจับคู่ให้ลูกให้หลานนะครับผมบัดนี้
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้านี่เท่านี้แล้ว
โอ
เจ็ดแปด้เจ็ดเก้าเจ็ดห้าครับผม
ครับผู้ผู้มักรูดนี่ก็เจ็ดอย่างเดียวเดี๋ยว
เจ็ดอย่างเดียว
รักสิบ
ครับ
ตั้งแต่ศูนย์อักวังแต่เจ็ด เจ็ด
ครับ
เจ็ด ทั้งบนทั้งล่างช่วงลูกช่วงเก่าถือปึ๊บทั้งบนทั้งล่าง้
โอ
ครับ
เจ็ดสาม เจ็ดสามนั่น
อันสามคู่นี่ปู่มักตัวใดส่วนตัวแรงค่ะปู่
โอ้มักมักเจ็ดแปดเนี่ยมักแค่เจ็ด
ปู่มักเจ็ดแปดแรง
มักเจ็ดแปดแห้งครับผม
ค่ะ
เจ็ดแปดมักเจ็ดแปดแห้ง
ค่ะ ล่างปู่เน้นให้ตัวใดค่ะปู่บัดนี้
ล่าง ล่างนี่ ก็มักเจ็ดเก้ามักเจ็ดเก้าอยู่ตรงนั้นล่าง
อืม เจ็ดบนเจ็ดล่าง
เก้าเออเจ็ดเก้า กับหกเก้าไปกันแล้ว
โอ
เจ็ดเก้าหก้เก้าครับผม
ค่ะ
มันมาอันฉันได้ล่างเลขล่าง
ครับ โอ้ปูให้ลูกให้หลานถึงนำเด้อปูไล่ย้อนหลังไปจักว่าจักงวดครับผม
ค่ะ
ครับ
มัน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 บ่ผิดแค่
ครับผม
ปูนี่ว่าเลขปู ตะกี้ปูว่าสิโทรไปหา มันถือคู่งวดกันบอกอยู่
โอ้
ครับ
ค่ะปู่
ลูกทุ่มลูกสาวเขายังเฮ็ดเป็นครับเขาว่าลูกสาวปูสามแปดเขาครับหรอก
โอ้ ครับผม
เลขสาวปูสามแปดเขาว่านั่นล่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะ
โอ้เก่งครับครับผม
ค่ะ
เขาถึงมาเขาถึงมาปูใส่จนได้เงินได้เฮ็ดสินย้อนเนาะ
โอ
ครับผม
บอกมันบอ้กกระโดด
ครับ
บอกมันกระโดดเนี่ยมันถึงกระโดดเลยมั่ง
อ่า
แต่ว่าเลขปูกับเขาเขามันมันมาหลายสูตรมันมาเขาเจ็ดตัวเดียวเลยลักที่บน
ครับ
ต้องให้กับเขาศูนย์บางหัน
ค่ะ
ปูกะเน้นเจ็ดแปดนี่บ่ครับปู
เจ็ดแปดนี่แหละปูมาเจ็ดแปดนี่แหละ
สายบนเจ็ดแปด ครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เลขเลขล่างมักเจ็ดเก้าอยู่เจ็ดเก้า
เลขล่างหมดมักเจ็ดเก้า
เจ็ดบนเจ็ดล่างตัวนี้ปู่มัก
เก้า
ครับ
เนี่ยนี่เท่านั้นล่ะมาทั้งบนทั้งล่างมาเจ็ด
ครับ
อืม
โอ้ ปูสายด่วนมาหาเก่ามาเชียร์เลยครับผม
แต่ว่า
ค่ะ
ครับ <laughs> ครับขอบพระคุณปู
ปู่ก็มาทุก
ว่า
ครับ
คนคนได้นำไปหลายแล้วอันอันหกกับเจ็ดนั่นนะ
โอ้
ครับผม
ค่ะปู่
ครับ
เลขปูมันมามันหลายสูตรมันเข้าเจ็ดตัวเดียวเลยหมดนี่
ค่ะ
ครับ เจ็ดตัวเดียวครับ
เจ็ดตัวเดียวเข้ามาหลายสูตร
นั่นแหละ บ่ผิด
ครับ
ไปไปจับกระตังได้เจ็ดแน่นอน
ถ้ามักรูดกันรูดเนี่ยเนาะปู
เออมักรูดก็รูดรถไปมักป่า
ครับ มักรูดกันรูดเลยครับผมแต่ว่า เลขปูนี่แทบจะบ่ต้องกลับนะปูเพราะว่าหลักสิบว่างไปแล้ว
แน่นอน แล้วหลักสิบมันหลักสิบตัวนี้มันมันถือมันตลอดนี่หลักสิบ
ครับ ตั้งแต่ปูไหลหย่อนไปตั้งแต่ โอ้หกเก่าคนนะครับผมเก่าหก มาเรื่อยๆเลย ครับ
มันถือมากตลอดเลยท่าน
เขาคักเนาะ
ครับ เข้าคักอีหลีครับผม ว่าหันกับศูนย์เจ็ด ว่าหันปูได้ศูนย์หลักสิบครับผม
ลักสิภาคกว้างกับเจ็ดมา
ครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
อืม
งวดนี้เจ็ดหลักสิบครับพี่น้องเนาะหาหลักหน่วยแม่นๆมาใส่ครับผม
เป็นลัก อ่า
ครับปูก็ให้แปด แล้วก็เก้าแล้วก็ห้าเลยครับพี่น้องเนาะหลักหน่วย
นั่นแหละ
ครับ เน้นไปที่แปด
ใคร ใครมักรูดเอาเจ็ดเลย
ครับหลุดเจ็ดหลักสิบไปเลยครับพี่น้องครับผม
มักเจ็ดหนึ่งที่เก่าได้
ครับ เจ็ดหนึ่งก็ได้ครับผม
อืม
เออนั่นละมีเท่านั้นละเรียก
ครับโอ้ปู
เรียกถูก
ถามปู่ในเจ็ดสี่ได้บ่
เจ็ดสี่ได้บ่ปู
ได้ได้เจ็ดที่ก็ได้เด้อมีโยสูตรมีเจ็ดที่ก็มี
โอ
ครับ
้
ลักลอยลักลอยมันนี่นี่เจ็ดแปดเก้าว่าหันกับเจ็ดแปดเก้ามาเก้าบันนี้เจ็ดแปดเก้าอีกลักลอยมัน
โอ้ลักลอย
หลักร้อยเจ็ดแปดเก้า
ครับผม
เออ ลักลอยก็เข้าดีได้อลักลอยได้อ ลักลอย
อืม
อยู่ลักลอยมัน
มันก็เกือบจะเป็นเลขตองเลยตัวปูเลขหามตัวนี้
เจ็ดแปด เออนั่นละแปลงสั้นก็ได้
แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้า
เออ เออ นั่นแล้วแปลงสั้นละ
ครับ
เอาพวกมักเจ็ดทีก็ได้ได้เจ็ดทีก็มี
เจ็ดสี่
มี
อืม
ก็ได้ครับผม
เจ็ดทีตัวนึงมีสูตรเจ็ดทีอยู่
ครับเจ็ดสี่
มันมาเขาอยู่ลักน้อยก็มีอยู่ที
ครับ นี่แหละครับพี่น้องขอให้เป็นติดเจ็ดครับผมหลักสิบครับ
มัน ไปมักรูดกับก็ผิดแล้วใครบ้านมักรูด
<laughs> ครับปู
หลังก็ผิดแค่ดอก
ครับ
เล็กปู
อืม
โอ
โอ้ลัก้ทิพย์แน่นอนเลยลักทิพย์เนี่ย
แน่นอนนะปูเนาะตั้งแต่ปูอะไรฟังนี่ครับ
ไอ้ชุ่มเบิ้งคลิปโอ้ยเขาเจ้าถือหลายตัวเจ็ดสามนั่นคือคักหลาย
โอ
ครับ
้
เจ็ดสามทั้งบนทั้งล่างเลย
เจ็ดสามได้สองเด้งเลยครับผม
โอ้ยสองเด้งเลยเจ็ดสามนี่ถือหลายแห่ง
เอางวดนี้ลูกขอโชคขอลาบน้ำเดี๋ยวกับพี่น้องเอฟ
หลาย งวด
ซี ครับผม
หนึ่งสองเนี่ยอันไทยอันเยี่ยมเยี่ยงกันเนี่ย คนในล้านกว่างวดที่สองไหม
งวดสิบสอง
นั่นแหละหนึ่งหนึ่งสองไหม
โอ้หนึ่งสอง
น่าจะกูถือมาจากแต่ไหนคนนี้นี่ว่ากูอยากเห็น บ่ บ่อน
ครับ
ไม่เห็นแกเห็นโตเปลี่ยนกันบ้าง
โอ้ถือยาวนานครับ
อื มหนึ่งสองนี่ออกยากเนาะปู่เนาะ
จาก นี่ของนั่นเขาเจ้าถือล้านกลัวเขาเจ้า
โอ
มาตรง้หอดปีกับหอดหอดกูปีแล้ว
ครับ
ถือหนึ่งสอง
วันนี้ให้ลูกให้หลานถือเป็นหลานนี่เด้อปู ครับผม
ถือยี่สิบ ถือยี่สิบ
<laughs> ปูเมตตามาให้แล้ว
มัก ทีได้มักเจ็ดทีเอาใส่เจ็ดทีหลอด
โอ้ปูมาเก็ตซีครับผม
ตัวนี้ อืมเจ็ดทีได้ตัวนึงได้ตัวนึงตัวเดียวมาเจ็ดทีตัวเดียว
โอ้เจ็ดสี่
เจ็ดซีครับน้ำเชี่ยถามปูกับว่า
สี่
หมักนำอยู่ตัวนี้สูตรเด่นมากเลยครับเจ็ดซี
เตี้ย
สี่บ่ดับแม่นบ่ค่ะปู่
เออนะเจ็ดที เจ็ดสี่เนี่ยตัวเดียวเนี่ย
สี่ สี่บ่ดับแมันบ่ครับปู่
บอบอบอจะว่าดับแม่ซุป ซุปดับ
<laughs>
ซุปดับก็ถึงเองเนี่ยหลายเทียแล้วก็สี่
ครับ
เออ
สิบสี่สองเทียคนว่าดับสี่เห็นบ่ออกมา
ครับผม
โอ้สองเทีย ว่าดับ
อืม
เทียแหละสิบสี่
ครับ
โอ้จะแบบโอ้บ่เสียหายเลยจะ
บางคนก็ว่าเจ็ดบ่มาเนาะปู่
โอ้ยนั่นแหละว่าจะบ่
<laughs> ครับ
หันบ่มา ออกมาเป็นแม่น
อืมเจ็ดสี่ครับผม
นี่การกันเพื่อถือหลายกว่ามูก็หัน
ครับ
กันไปปู
โอ้ เอาหลักลอยใส่เก้าเจ็ดสี่ก็งามนะปู่เนาะ
นั่นละเออเขาก็ที่ก็ได้
ครับผม
การกันคือขาแชมป์จะมาหัน
เก้าเจ็ดสี่ก็งาม
อืม
ครับ
เจ็ด
อ่า
เจ็ดสาม
ลูกหลานก็โอ้ดีใจหลายครับผมปู่
โอ้
ปู่โทรหา
สามแปดโทรหาครับผม
ปู่โทรหาดูอยู่
เจ็ดสามเป็นถือหลายตัวก็ถือหลายเจ็ดสาม
ครับ ครับ มาหนองหานดิปู่นี่ครับ
โอ้น้องหัน
<laughs> มาหนองหานครับ
เออ
เอาลูกหลานก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อครับผม
จ้าจ้าจ้าเอาโชคดี
ครับกราบขอบพระคุณปู่สามแปดครับ
อยู่ดีมีแห้งนะปู่กราบนมัสการค่ะ
อยู่ดีไม่แห้ง ครับปู่กราบนมัสการครับ
เป็น เป็น โชคดี
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ปู่สามแปดโทรมาหาเก่ามาเชียร์กันนำเชียร์ครับผมปู่อยาก อ่าบอกแนวทางครับผมเพราะว่าเลข เดินดีเนาะพี่น้องเนาะสูตรหลักสิบของปู่ครับ ปู่ก็ เน้นให้เลยครับผมหลักสิบงวดนี้บนเจ็ดตัวเดียวเลยครับผมครับ แล้วก็ในส่วน อ่าเลข หลักหน่วยครับพี่น้องเนาะก็จะมีอยู่ แปดห้าเก้าครับผม แต่ปู่เอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาคือสี่ได้ครับพี่น้องเนาะจับคู่เลยครับผม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่ครับ เจ็ดหนึ่งกับมาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอา อ่าอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจครับพี่น้องเจ็ดหนึ่ง ครับ เลขปู่เดินดีได้อครับผมสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยครับปู่ก็อยากให้รูดเพิ่นละครับพี่น้องนะรูดหลักสิบเจ็ดเลยครับผม ครับในส่วนหลักร้อยปู่ก็มีหลักร้อยก็เดินดีอยู่ครับผมเจ็ดแปดเก้าครับผมจับใส่เลขเนาะพี่น้องเนาะครับ มาเลขลางปู่ก็ อ่าฟันธงไปให้เจ็ดคือกันเด้อครับพี่น้องเนาะหลักสิบคือกันครับผมมีหกกับเจ็ดครับผมเลขลาง ปู่ก็จับให้มีเจ็ดเก้ากับหกเก้าครับผมครับ เน้นเจ็ดเก้าครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ